สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ช่องของ Luna de Lolita ค่ะ ขอบคุณที่แวะมาฟังหนังสือเสียงเรื่อง ยอดยุทธเพลิงฟ้า ห้า วิถีนะคะ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณนักเขียนใจดีของเรา คุณกิ่งเหมย ที่ให้หนังสือสนุกๆเล่มนี้มาให้ Luna อ่านให้ทุกท่านฟังกันค่ะ ทุกท่านสามารถเข้าไปให้กำลังใจ คุณกิ่งเหมยและอ่านตอนต่อไปของนิยายเรื่องนี้ได้ ตามลิงก์ที่ Luna แปะไว้ให้ได้เลยนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่กด subscribe กดไลค์และคอมเมนต์ทุกๆคอมเมนต์ Luna ดีใจมากๆเลยค่ะ กว่าจะอัพตอนใหม่ก็ปาเข้าไปหนึ่งอาทิตย์พอดี ยังไง Luna ต้องขอโทษด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาติดตาม บทที่ ห้าสิบสอง กันเลยดีกว่าค่ะ บทที่ ห้าสิบสอง ประจันบานน่านน้ำทะเล สาม แสงสว่างที่ลอดเข้ามาจากช่องว่างด้านบน แทรกส่องเป็นลำยาว ทอดเป็นสายๆ และเห็นฝุ่นละอองล่องลอยตัดผ่าน ด้านบนหยักใยหนาตามขื่อไม้สาน กอบกันเป็นฐานหลังคาสูงตระหง่าน แมงมุมน้อยใหญ่ไต่ยัวเยี้ยไปมา กลิ่นเหม็นอับชื้นตลบอบอวน พื้นด้านล่างที่ไม่คิดว่าจะมีผู้ใดประทับอยู่ กลับมีคนผู้หนึ่งยืนแน่นิ่ง จะกล่าวว่ายืนก็ไม่แน่ใจนัก เพราะเท้าทั้งสองแทบไม่ค่อยเหยียบย่างลงสู่พื้นดิน ข้างกายปรากฏอาวุธรูปร่างแปลกตา หนึ่งยาวเหยียดหอก ไม่เชิงกระบี่ ไม่ใช่เพราะมันคือมารศาสตราโศกา อีกด้านหนึ่งเป็นทันดารา และคนผู้นี้ย่อมเป็นลี่หานป่าย ไม่ผิดพลาด ใบหน้าไร้อารมณ์ถืออาวุธแน่นมือ จนเส้นเลือดปูดโปนออกมา ดวงตาสั่นไหว กึ่งต่อต้าน กึ่งนอบน้อม ลมหายใจแผ่วเบาสม่ำเสมอ คล้ายรอคอยใครผู้หนึ่ง แต่แล้ว ลมหายใจก็ผิดแผกออกไป เมื่อกระแสลมอันแผ่วเบา ไหลเข้ามา พัดพาชุดที่ลี่หานป่ายใส่พลิ้วเบาๆ หยักใยด้านบนสั่นไหวอย่างแผ่วเบา เหล่าแมงมุมก็เคลื่อนไหว หลบเร้นเข้าไปในเงามืด
อ๋อ ข้าทำให้ท่านรอนานหรือไม่
เสียงหนึ่งดังออกมา ลี่หานป่ายเงยหน้าขึ้นมา ไม่กล่าววาจาใดทั้งสิ้น แต่ดวงตากลับมองดูอย่างนอบน้อมพิกล
ทูตสวรรค์
มันกล่าวออกมาเมื่อเห็นใบหน้าที่ชัดเจนของต้นเสียงนั้น และผู้ที่มันเรียกหาเป็นทูตสวรรค์ก็คือ บุรุษหนุ่ม อายุไม่เกิน ยี่สิบห้า ปี ใบหน้างดงาม ราวกับแกะสลักมาจากหยกเนื้อดี เผยยิ้มอย่างสุขสม จะมีผู้ใดร่วงรู้หรือไม่ว่าพรรคทรายทมิฬที่ยิ่งใหญ่ด้วยมือของลี่หานป่าย และด้วยยอดวิชายมสวรรค์ จนสร้างชื่อกระฉ่อนไปทั่วทั้งบูลิม กลับต้องมามีท่าทีนอบน้อมต่อบุรุษคาวลูกเช่นนี้ และมันก็คือคนเดียวกับที่สังหารปรมาจารย์หยางเจี้ยน และยังฝึกวิชาจากสามปรมาจารย์แห่งยุค ลัวไส้เทียน
ก่อนที่จะไปเยือนสหายเก่าของข้าที่เกาะพิษ ข้ามีสิ่งหนึ่งที่หวังว่าท่านจะทำตาม
ลัวไส้เทียนกล่าวอย่างมีเล่ห์ พร้อมกับรอยยิ้มที่เพียงเห็นก็แทบขนลุกไปทั้งร่าง
ทูตสวรรค์บัญชา ผู้ใดกล้าขัดขืน
ลี่หานป่ายกล่าวด้วยน้ำเสียงนอบน้อม แต่แฝงด้วยความขัดขืนอยู่สามส่วน
เรื่องที่ข้าจะให้ท่านทำนั้น นับว่าลำบากใจอยู่ไม่น้อย เรื่องราวใดกัน บอกกล่าวออกมาเป็นไร เพราะสุดท้ายก็ต้องกระทำ คำพูดของท่านคล้ายกำลังกลด่าว่าข้าสั่งให้ท่านไปทำเรื่องราวที่ยากจะกระทำได้ ในอดีต แม้นพรรคทรายทมิฬยิ่งใหญ่ด้วยมือของท่านก็จริง แต่อย่าลืมว่ามีรากฐานมั่นคงนั้น เพราะเป็นผู้ใดช่วยประคองไว้ อ๋อ พอกล่าวถึงตรงนี้ คล้ายข้ากำลังลำเลิกบุญคุณจากท่านแล้ว
ลัวไส้เทียนเงียบเสียงก่อนครู่หนึ่ง จากนั้นก็กล่าวต่อ
อืม ที่ผ่านมาก้อนธาตุพลังมารที่ท่านใช้สร้างมารสาตา ก็เป็นข้าที่หามาให้ ซ้ำก็ไม่ได้โทษที่ท่านนำไปตีเป็นโศกา โดยที่ไม่ถามความเห็นจากข้า ทำให้มันมีจุดอ่อน ที่น่าให้อภัย
ลัวไส้เทียนกล่าวถึงตรงนี้ก็เงียบเสียงไป สายตาสอดส่องดูท่าทีของลี่หานป่าย พร้อมเสยะยิ้มออกมา จากนั้นก็กล่าวต่อ
แผ่นศิลาสวรรค์ข้าก็บ่งบอกเบาะแสให้ท่าน แต่ท่านกลับปล่อยให้มันหลุดมือ จนตอนนี้อยู่ในมือของศิษย์น้องข้า หลางฟง ไม่รู้ว่าอนาคตแผ่นศิลาสวรรค์นี้จะมีประโยชน์อันใดได้บ้างต่อมัน ถ้ามาเพียงเพื่อกล่าวตักเตือนเช่นนี้ ข้าต้องขอตัวก่อน
ลี่หานป่ายพยายามข่มอารมณ์ที่พลุกพล่านจนยากจะควบคุมได้ในเวลานี้ โดยกล่าวอย่างนอบน้อมที่สุดเท่าที่จะทำได้ มือทั้งสองสั่นไปมา ดวงตาอาฆาตแค้น ถ้าไม่เพราะมันทราบถึงพลังฝีมือของคนผู้นี้มาก่อน คงต้องแตกหักกันสักครา มันหันหลัง พาร่างล่องลอยไปได้ไม่นานนัก กลับได้ยินวาจาที่แทบไม่อยากจะเชื่อโสตประสาทของตัวเอง
ฮะ ข้าต้องการให้ท่านสลายพรรคทรายทมิฬ แล้วเข้ามาร่วมกันกับข้า
หลัวไซเทียนกล่าวออกมา ร่างของลี่หานป่ายแน่นิ่ง มือทั้งสองกำแน่น จนเกิดเสียงกระดูกขยับบีบแน่นทั่วร่าง ปรากฏปานพลังไร้สภาพ แผ่ไอเย็นอำมหิตออกมา โศกา สั่นไหวส่งเสียงติงติงประหลาด ทันดาราคล้ายดั่งมีกระแสลมพัดผ่าน เกิดเสียงวูบวาบเป็นระลอก แท้จริงแล้วหลัวไซเทียนกล่าวออกไปอีกมากโข แต่ลี่หานป่ายกลับไม่ได้ยินเสียงอันใด เพราะตอนนี้ความรู้สึกของมันคล้ายโดนดาบฟาดผ่าร่างเป็นสองส่วน หรือพรรคที่ตนสร้างขึ้นมาอย่างยากลำบาก กลับสลายไปเป็นเพียง เพราะคำพูดแค่ไม่กี่คำหรือ
ไม่
เสียงของลี่หานป่ายกล่าวออกมาอย่างแผ่วเบา ใบหน้าของลัวไส้เทียนถึงกับตึงเครียด พร้อมกับรังสีอำมหิตแผ่ขยายจนขนลุก
ท่านกล่าวสิ่งใดออกมา
แม้นว่าจะได้ยินชัดเจน แต่มันต้องการย้ำเตือนถึงคำตอบที่ลี่หานป่ายกล่าวออกมา ร่างของลี่หานป่ายคลุกแน่นด้วยควันสีม่วงที่สุกสว่าง แผ่ไอเย็นสุดขั้วออกมา โศกาและทันดาราในมือ ฟาดลงเข้ามาหาลัวไส้เทียนอย่างรวดเร็ว จนเกิดเสียงคลื่นคลั่น ปานฟ้าถล่ม ดินทลาย ลัวไส้เทียนคล้ายเดาคำตอบตั้งแต่แรก เตรียมรับมืออย่างรัดกุม เร่งเร้าพลังจนสูงสุด ปานพลังไร้สภาพว่างเปล่ากระจายกลางกั้นออกมา คล้ายดั่งละลอกน้ำที่ผิวสระ เวลามีใบไม้ตกหล่นลงมา มันเอามือยืนไพล่หลังไว้อย่างแปลกพิกล เมื่อมารศาสตราทั้งสองผสานกับพลังยมสวรรค์ของลี่หานไป นับว่ารุนแรงยากจะมีผู้ใดกล้ารับตรงๆเช่นนี้ เดิมทีลี่หานป่ายเองก็หวังว่าจะสยบความโอหังของบุรุษหนุ่มผู้นี้ให้ได้ เพราะมันรู้ว่ากระบวนท่าแรกของลัวไส้เทียนในฐานะทูตสวรรค์จะไม่โต้ตอบอันใด มันจึงทุ่มพลังมหาศาลออกมาใช้ในคราวเดียว มันพลังไร้สภาพที่คล้ายดั่งว่างเปล่าของลัวไส้เทียนกลับสลายพลังที่บ้าคลั่งของลี่หานป่ายไปเกือบสี่ส่วน มันถอยหลังไปสองก้าวก็สลายพลังของลี่หานป่ายไปเกือบหกส่วน ใบหน้าของลัวไส้เทียนแสยะยิ้มออกมา ดวงตาอำมหิตเมื่อเห็นใบหน้าที่แตกตื่นของลี่หานป่าย เม็ดเหงื่อเท่าเม็ดข้าวโพดไหลอาบหน้าดังน้ำตกที่ไหลตกหน้าผา
ท่านตอบข้าว่าอะไรนะ
นับว่าเป็นทั้งคำถาม และคำเชิงตักเตือนให้หวนคิดทบทวนวาจาที่เอ่ยออกมา
พรรคสายทมิฬจะยังคงเป็นพรรคสายทมิฬ ต่อให้ข้าตาย มันก็ต้องตายไปพร้อมกับข้า
ลี่หานป่ายข่มอารมณ์ที่หวาดหวั่นกล่าววาจาหนักแน่นทันดาราในมือส่งเสียงคลิกเบาๆออกมา บรรยากาศในรัศมีสิบนิ้วก็บิดเบี้ยว ลัวไส้เทียนคลายรู้ว่าจะเกิดสิ่งใด รีบดีดร่างออกมาเป็นเวลาเดียวกับที่ลี่หานป่ายเสือกแทงโศกาออกไปใบหน้าของลัวไส้เทียนคล้ายตระหนกอยู่หลายส่วน ส่วนดวงตาปรากฏแววรันทดมือไม้สั่นไหว แต่เป็นเพียงไม่นานดวงตากลับแข็งกร้าวสืบเท้าเตะกลาดออกไปลี่หานป่ายเค้นพลังเพิ่มบรรยากาศที่บิดเบี้ยวกลับขยายอาณาเขต เท้าที่เตะด้วยความเร็วของลัวไส้เทียนกลับเชื่องช้า ไม่รู้ว่าไม่อาจทนทานพลังของกาลเวลาได้ มันจึงซัดฝ่ามือจนเกิดเสียงฝ่าอากาศอย่างรุนแรงกระแทกร่างของลี่หานป่ายออกไป
ในเมื่อท่านไม่ชมชอบการกล่าววาจา ข้าก็จะไม่เกรงใจอีกแล้ว
ลัวไส้เทียนกล่าวออกมามือทั้งสองม้วนวนเท้าซ้ายกวาดไปอย่างเชื่องช้าปรากฏม่านพลังหนาแน่นเปลี่ยนบรรยากาศภายในห้องนี้ให้ดูตึงเครียด ลี่หานป่ายต้องฝืนสู้แรงที่กดทับลงมาอย่างหนักหน่วงด้วยสภาพที่ว่างเปล่านี้ถ้ามีบุคคลที่สามเห็นการปะทะกันของมัน ย่อมขบขันไม่น้อย เสียงของลี่หานป้ายดังออกมา มันชูมารศาสตราทั้งสองต้านพลังไร้สภาพจนสามารถยืนได้อย่างปลอดโปร่ง กลับไม่คาดคิดว่าตนถูกกลอุบายของรั้วไส้เทียนหลอกล่อด้วยการกระทำนี้กลับเผยจุดอ่อนที่ไม่น่าให้อภัยจนมันต้องลอบอุทานในใจ หลัวไส้เทียนกระหน่ำดัชนีพุ่งออกไปนับสิบทิศทาง ดัชนีแดงฉานส่งกลิ่นคาวคละคลุ้ง ทารางดุจสายฟ้าตามติดดัชนีเข้าหาลี่หานป่าย ใช่ว่าลี่หานป่ายจะด้อยกำลังถึงขั้นที่กลายเป็นฝ่ายตั้งรับเพียงผู้เดียวไม่ หลัวไส้เทียนพลันรู้สึกถึงพลังไอเย็น ดุจพุ่งทะยานขึ้นมาจากขุมนรก ม่านพลังสีม่วงสุกสว่างพุ่งกระจายต้านดัชนีอย่างหนักหน่วงเกิดเสียงอึกทึกคลึกโครมร่างทั้งสองพลันแยกจากกันอีกครั้ง ไม่นานเงาร่างก็พันพลิ้วแทรกอากาศดุจสายฟ้าฟาดกระหน่ำกระบวนท่าสังหารออกไป จนเกิดเสียงตึงๆปานฟ้าจะถล่มลงมา การต่อสู้ในด้านที่รุนแรงใช่ว่าด้านนอกจะไม่ได้ยินเพียงแต่พวกมันทั้งสองต่อสู้กันนั้นแท้จริงแล้วผู้ที่อยู่ด้านนอกกลับเป็นสามยอดฝีมือของพรรคทรายทมิฬ ยอดยุทธจากหุบเขาสามบรรพต หัวเสี่ยวเตี่ยฉินต้าไห่และหลิงไปปู้ ใบหน้าตระหนกค้างดุจหุ่นปั้นแต่เมื่อพินิจให้ดีกลับพบว่ามันทั้งสามถูกจี้สกัดจุดแน่นิ่ง คาดว่าคงเป็นฝีมือของรั้วไส้เทียนก่อนที่มันจะปรากฏตัวเข้าไปด้านใน แม้ร่างกายจะขยับไม่ได้แต่ดวงตากลับกลิ้งเกลือกไปมา ส่อแววกังวลอยู่หลายส่วน หรือพรรคทรายทมิฬจะกลายเป็นเพียงฝุ่นผงเมื่อมาอยู่เบื้องหน้าของรั้วไส้เทียน ความสามารถที่แท้จริงของมันผู้นี้มีระดับใดกัน แสงแรกของวันใหม่ ได้แทรกผ่านกลีบเมฆลงมา โรงเตี๊ยมแห่งหนึ่งก็ยังคงรับแขกเหรื่อมากมายเช่นเดิม เพียงแต่วันนี้ผิดแผกออกไป เมื่อทั้งโรงเตี๊ยมกลับปรากฏบุคคลแปลกตากว่าทุกวัน บางกลุ่มกลับเป็นดั่งคนป่า ผมเผ้ายุ่งเหยิง หนวดเคราลุงลัง บางกลุ่มกลับเป็นหลวงจีนใบหน้าดุดัน บางกลุ่มกลับเต็มไปด้วยไอพิษร้ายแรง ส่งกลิ่นเหม็นฉุนไปทั้งโรงเตี๊ยม และกลุ่มสุดท้ายกลับคล้ายผีซากเน่าๆที่ไร้อารมณ์ใดแสดงออกมา ใบหน้าซูบตอบดังถูกสูบพลังชีวิตออกไปจนหมดสิ้น ด้วยเพราะคนเหล่านี้ทำให้คนที่มาอยู่ก่อนต้องทยอยเดินหนีออกมา ด้วยเพราะท่าทีที่แสดงออกไป ผู้คนย่อมรู้ว่าเป็นพวกนักเลงยุทธภพ แต่คงไม่คาดคิดว่าพวกมันจะเป็นห้าเศร้าอธรรมที่เลื่องลือ ไม่นานบุรุษร่างสูงใหญ่ในอาภรณ์สีขาวสะอาดดังเทพเซียน เดินเหินแดนดิน เซียนสุขสันต์ที่ตอนนี้ได้ละวางอาวุธคู่กาย อย่างดาบหนักแยกแผ่นดิน แต่กลับพกกระบี่เล่มเล็กเรียว ซึ่งชาวยุทธย่อมรู้ว่ากระบี่ด้านหลังหาใช่กระบี่ธรรมดาสามัญไม่ เพราะมันคือกระบี่มรณะ หนึ่งในสองอาวุธคู่กายที่สร้างชื่อให้กับเซียนสุขสันต์จนกระเดื่องเรืองลั่น มันก้าวเดินออกมาจากกลุ่มคนด้านหนึ่ง จากนั้นก็ปรากฏนางพญาพิษหยงอี้ ที่ยังคงปรากฏกลุ่มหมอกควันพิษสีเขียว คลุมทั่วทั้งร่าง ทำให้คล้ายดั่งเป็นกลุ่มหมอกควันสีเขียวจางๆ ล่องลอยไปมา มารอสูรสือเสวียนและยูไลพิฆาตต่างมีใบหน้ายิ้มแย้ม ปลื้มปีติ และเพราะการนัดหมายครั้งนี้เพื่อเต่ามังกรและวังผลึกวิเศษ
เหลือเพียงแค่คนของพรรคทรายทมิฬแล้ว
เสียงของซือเสวียนกล่าวออกมา
อามิตาพุทธ ประมุขลี่ไหนเลยจะล่าช้าเพียงนี้
ยูไลพิฆาตกล่าวออกมา <laughs> คงจะวางจากเต่ามังกรและวางผลึกวิเศษแล้ว เป็นนางพญาพิษกล่าวออกมา แต่จู่ๆการสนทนาที่สนุกสนานของพวกมันก็ต้องชะงัก ใบหน้าและดวงตาที่เต็มไปด้วยปริศนาก็ส่อแววออกมา จู่ๆกลางวงสนทนาก็มีอาวุธพุ่งลงมาอย่างรวดเร็ว เป็นทันดาราและโศกา ทำให้ผู้คนแตกตื่น ไม่นานก็ปรากฏคนผู้หนึ่งทะยานร่างลงมาจากเพดาน ปลายเท้าแตะที่ทันดาราอย่างสง่างาม ดุจเทพเซียนจุติ เดิมพวกมันคาดคิดว่าเป็นลี่หานป่าย แต่เมื่อมองออกไปกลับกลายเป็นบุรุษใบหน้างดงามผู้หนึ่ง เผยยิ้มอย่างอหังการ ดวงตาข่มให้ผู้คนให้อยู่เบื้องล่างใต้อานัตของมัน การปรากฏตัวของลัวไส้เทียนนั้นทำให้คนทั้งสี่สำนักต่างงุนงง อาวุธคู่กายของลี่หานไปกลับตกอยู่ในมือของบุรุษหนุ่มผู้นี้ คำถามมากมายต่างถูกถ่ายทอดออกมาผ่านดวงตาทั้งสิ้น ต่างคาดคำนวณความสามารถของคนเบื้องหน้ายังไม่อาจจะเชื่อได้ว่าพวกมันเองแม้นมั่นใจว่าจะต้านรับพลังของลี่หานไปได้อย่างไม่พ่ายแพ้นั้น นับว่ามั่นใจอยู่แปดเก้าส่วน แต่ถ้าจะแย่งชิงอาวุธมาครอบครองนั้นแทบไม่มีความมั่นใจเลย แต่เบื้องหน้ากลับเต็มไปด้วยความเหนือคาด <laughs> ในที่สุด ก็ปรากฏตัวออกมา เสียงของเซียนสุขสันต์กล่าวออกมา กลับยิ่งสร้างความงุนงงให้กับคนที่เหลืออยู่มากโข
ผู้เยาว์มาล่าช้าต้องขออภัยต่อทุกท่านแล้ว
ลัวไส้เทียนกล่าวพลางประสานมืออย่างนอบน้อม
ทูตสวรรค์ของพรรคทรายทมิฬ ผู้บงการอยู่เบื้องหลังของเจ้ายมสวรรค์ ลี่หานป่าย
เป็นเซียนสุขสันต์กล่าวแนะนำให้มัน นับว่าเหนือความคาดหมายของทุกคนทั้งสิ้น เมื่อเซียนสุขสันต์กล่าวออกมาเองเช่นนี้แสดงว่าให้เกียรติกับเด็กหนุ่มคนนี้ไม่น้อยทีเดียว
<laughs> ท่านกล่าวหนักไปแล้ว ลี่หานป่ายก็นับเป็นสหายอีกผู้หนึ่งของผู้เยาว์ เพียงแต่วันนี้ มิอาจมาร่วมทางกันได้ ผู้เยาว์จึงแยกออกมา และไม่นับเป็นทูตสวรรค์ของพรรคทรายทมิฬอีกต่อไป
หลัวไส้เทียนกล่าวออกมาพร้อมกับพาร่างทะยานลงมายืนอยู่ตรงกลาง อยู่ไหลพิฆาตกระแทกทวนวิญญาณในมือลงสู่พื้นฝังลึกลงไปอยู่หลายนิ้วพร้อมพนมมืออยู่กลางอก
อามิตรพุทธ ไม่รู้ประสบ จะร้ายกาจดังที่อาตมาคาดคิดไว้หรือไม่
อยู่ไหลพิฆาตกล่าวออกมา ด้วยวิสัยของผู้ฝึกยุทธเมื่อมีความท้าทายอยู่เบื้องหน้าไหนเลยจะอดกลั้นใครทราบความสูงต่ำ พันสะบัดจีวรดังผลึบผลับ ปราณพลังสุดหยางแผ่ออกมาคล้ายดั่งมีเสียงระฆังก้องกังวานอยู่ในหู ไม่นานก็ปรากฏรูปพระพุทธองค์คล้ายวิชาฝ่ามือยูไลของวัดเส้าหลิน แต่ที่แตกต่างกลับเป็นปราณพลังที่ควรจะสุขสว่างกลับเป็นหม่นหมองขุ่นมัว พระพุทธองค์ทองอร่ามกลายเป็นดำทมิฬและนี่ก็คือฝ่ามือยูไลทมิฬ
ได้ยินชื่อเสียงของท่านมานาน วันนี้ ได้เห็น สมกับคำล่ำลือ วันนี้ผู้เยาว์หนามลั่วไส้เทียนขอล่วงเกินแล้ว
ลัวไส้เทียนกระทืบเท้าหนึ่งคราก่อนที่มือทั้งสองจะม้วนวนกระแทกฝ่ามือที่คล้ายธรรมดาออกไป สร้างความแปลกใจแก่คนทั้งหมดต่างคาดคิดว่าคงตายด้วยฝ่ามือของยูไลพิฆาตเป็นแน่ แต่กลับต้องเพ่งสายตาให้แน่นแน่ เพราะฝ่ามือทั้งสองคลายนิ่งกลางอากาศการปะทะที่ควรจะดังสนั่นกลับเงียบดุจสายลมที่พัดผ่าน กลายเป็นการปะทะด้วยกำลังภายใน
โอ้ อามิตรพุทธ เด็กหนุ่มผู้นี้ กลับมีกำลังภายในที่ลึกล้ำ เป็นผู้ใดกัน
ยูไลพิฆาตกล่าวคำนวณความสูงต่ำอยู่ในใจ ไม่นานใบหน้าของยูไลพิฆาตก็ปรากฏเม็ดเหงื่อ ฝ่ามือที่เชื่อมติดแน่นกับรั้วไส้เทียน พลันเกิดการเปลี่ยนแปลงมันฝืนชักนำกลับคืนย่อมเจ็บตัวหนึ่งหน ผนึกปานพลังระฆังทองออกมาครอบกายเสียงตึงตังดังมีระฆังนับสิบอันกระแทกกระทัน จนดังละงมไม่นานร่างก็ค่อยๆเลือนจางหายแทรกกลางอากาศหลงเหลือเพียงแสงมีสีทองปลิวฟุ้งไปมา ให้ได้ทันสังเกตทิศทางการต่อสู้เท่านั้น ตลอดเวลาได้ยินเพียงเสียงปะทะกันรุนแรงผิดแผกจากเมื่อครู่อย่างสุดขั้ว ใบหน้าของผู้ที่ยืนดูอยู่ต่างแทบไม่อยากเชื่อสิ่งที่เห็น เซียนสุขสันต์แม้รู้ว่ารั้วไส้เทียนเก่งกาจเพียงใดแต่ก็ยังไม่เคยปราบมือกันสักครา ต่างใช้เวลาเพียงน้อยนิดนี้สังเกตวรยุทธ์ของมัน และไม่ต้องเอ่ยถึงคนที่เหลือ พริบตาเสียงก็หยุดชะงักเงียบงันอีกครั้งพร้อมร่างที่ปรากฏออกมาพร้อมเสียงคำกล่าวสรรเสริญของยูไลพิฆาต ผู้คนต่างเฝ้ารอการกล่าววาจาของคนทั้งสอง เพื่อไว้ระดับสูงต่ำกับมันเองคล้ายดังทารกแรกเกิดใครอยากเห็นของเล่นชิ้นใหม่ที่บิดามารดาซื้อมาให้ แต่กลับมิอาจรู้ได้ว่าของเล่นชิ้นนั้นเป็นอะไร เพราะยูไลพิฆาตไม่ได้กล่าวอะไรต่อจากนี้
อามิตรพุทธลี้หานไป เป็นเช่นใดกัน เพียงแค่ปะมือกันไม่กี่กระบวนท่าลมปานข้ากับปั่นป่วนถึงเพียงนี้ ศัตรูที่ร้ายกาจหาใช่พรรคสายทมิฬ หุบเขาสุขสันต์ ตำหนักพิษและนิกายมารอสูรอีกต่อไปแล้ว กลับเป็นคนผู้นี้ต่างหาก
อยู่ไรพิฆาตลอบปรับลมปราณอย่างเงียบๆ
นับว่าเสียมารยาทมากแล้ว ผู้เยาว์นามลั่วไส้เทียน เป็นทายาทของเจ้าเกาะกระดูกปีศาจ
มันกล่าวพลางประสานมือคารวะ
โอ้ เกาะกระดูกปีศาจ
เสียงของสือเสวียนกล่าวเชิงถามไถ่ หลัวไซเทียนอาศัยความใคร่รู้ของคนเหล่านี้ผูกสัมพันธ์ทางอ้อม พร้อมทั้งกล่าวถึงเรื่องราวความเป็นมาของตนอย่างคร่าวๆ หาได้ปิดบัง แต่อาจจะกล่าวเรื่องราวไม่ครบทุกช่วงเวลา ไม่นานพวกมันก็ได้ข้อสรุปร่วมมือกันโดย ยามนี้ห้าเศร้าอธรรม คล้ายลี่หานป่ายถูกลบชื่อออกไป เรื่องราวหนนี้นับว่ายิ่งใหญ่สถานบูลิมไม่น้อย เพราะเศร้าอธรรมที่ยิ่งใหญ่อย่างพรรคทรายทมิฬ แม้ยามนี้ยังคงไม่ล่มสลาย แต่ด้วยความพ่ายแพ้ต่อรั้วไส้เทียนทำให้ชื่อเสียงที่สั่งสมมานานหลายปี กลับพังทลายคลืนลงมา และชื่อของอัจฉริยะปีศาจรั้วไส้เทียนก็โด่งดังในเวลาต่อมา ในข้อตกลงของรั้วไส้เทียน เซียนสุขสันต์นางพญาพิษหยงอี้ มารอสูรสือเสวียน และยูไลพิฆาต นับว่าง่ายดายดุจพ่นลมหายใจเข้าออก นั่นคือก้อนพลังธาตุจากเต่ามังกร และวังผลึกวิเศษ และหลังจากเสร็จสิ้นภารกิจจะไม่มีผู้ใดข้องแวะต่อกัน ซึ่งเวลาเดียวกันนี้ เซียนสุขสันต์ได้มอบหมายภารกิจให้จิวเทียนเสียงนำแผ่นศิลาสวรรค์มุ่งสู่ซือกูลเหนียงซัน เพื่อดึงดูดชาวยุทธทั้งหมดให้ไปทางเหนือ และพวกมันจะมุ่งหน้าไปทางใต้ รอให้แผ่นศิลาสวรรค์กลายเป็นตัวล่อให้พวกมันไปหมดสิ้น จิวเทียนเสียงค่อยหวนย้อนกลับมา และเวลาต่อจากนี้พวกมันได้ว่าจ้างเรือทั้งหมดสิบลำ เพื่อเดินทางไปยังหมู่เกาะทะเลใต้ หรือเกาะพิษทั้งเจ็ด โดยการเดินทางครั้งนี้มีลัวไซเทียนคอยบงการทุกย่างก้าว เพราะเป็นผู้เดียวที่เจนจัดเรื่องราวนอกแผ่นดินใหญ่ รวมทั้งบอกเรื่องราวของเนตรราชันของเจ้าเกาะแห่งพิษที่สามารถบงการสรรพสัตว์ได้ดังแขนขา การกระทำของมันในเวลานี้คงวางแผนมาอย่างรัดกุม ทั้งเวลาและการเตรียมการ คาดว่าการเดินทางของมันคงสัมพันธ์กับการเคลื่อนไหวของเกาะกระดูกปีศาจ ม่านแมนเกาะกระดูกปีศาจคงตระเตรียมกองกำลังนับพัน คนเรือรบหลายร้อยลำ เพื่อเตรียมการบุกทะลวงเกาะปราการหกเกาะ เพื่อเข้าไปยังเกาะกลาง และนั่นก็คือเบาะแสเดียวของวังผลึกวิเศษ และเต่ามังกรหมื่นปี จบแล้วค่ะ ถ้า Luna ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้นะคะ ขอบคุณที่ฟังกันจนจบนะคะ ช่วงนี้ Luna ไม่ค่อยว่างเลยอาจจะอัพช้าไปนิดนึงนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รอติดตามกันมาตลอดนะคะ อย่าลืมรักษาสุขภาพให้ดีแล้วมาติดตามกันในคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย